สวัสดีครับนักเรียน พบกับบทเรียนออนไลน์สาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 การดำรงพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตในเรื่องวัฏจักรและการดำรงพันธุ์ของพืช นี่คือ EP ที่ 4 เป็น EP สุดท้ายของเรื่องนี้นะครับ ในช่วงต่อไปนี้จะเป็นช่วงของแบบฝึกหัดเป็นส่วนใหญ่ครูก็จะนำพานักเรียนไป ทำความเข้าใจกับแบบฝึกหัด โดยนักเรียนของครูมีเอกสารอยู่ในมืออยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวก็ฟังคำอธิบายให้ดี แล้วก็บางอย่างทำตามได้ นักเรียนก็ทำไปด้วยกันเลยนะครับ แบบฝึกหัดที่ 1 ครับนักเรียน เอกสารในมือของนักเรียนพร้อมนะครับคำชี้แจงให้นักเรียนพิจารณาภาพแล้วตอบคำถาม หมายเลข 1มันคือตำแหน่งตรงนี้นะครับนักเรียน หมายเลข 2 คือกลุ่มสีเหลืองๆเล็กๆนั่นคือตำแหน่งที่ชี้ หมายเลข 3 คือตำแหน่งสีเขียวๆตรงนี้นะครับ หมายเลข 4 คือสีแดงๆเนี่ยนะครับ หมายเลข 5 ดูให้ดีนะครับ หมายเลข 5 กับหมายเลข 6 ชี้คนละตำแหน่งกันนะครับ แล้วก็ตอบให้ถูกด้วยนะครับว่าหมายเลข 5 มันเรียกว่าอะไรหลังปฏิสนธิมันจะพัฒนาไปเป็นอะไร หมายเลข 6 เช่นเดียวกัน เรียกอะไรหลังปฏิสนธิจะพัฒนาไปเป็นอะไร นั่นคือแบบฝึกหัดที่ 1 นะครับ ต่อมาแบบฝึกหัดที่ 2 ครับนักเรียน นักเรียนดูให้เข้าใจ แล้วค่อยไปนั่งทำทีหลังก็ได้นะครับ คำชี้แจงให้นักเรียนพิจารณารูปแล้วตอบคำถามให้ถูกต้อง ดูภาพที่ 1 ครับ ซ้ายมือ ภาพนี้นะครับ เขากำลังทำอะไร คาดว่าอะไรอยู่ในปี๊บ ดูจุดดำๆเล็กๆเนี่ยนะครับ นี่คือกระบะหรือแปลงเล็กๆของเขา ที่เขาเตรียมดินไว้เพื่อปลูกพืชนั่นแหละ นักเรียนคิดว่ามันเป็นการขยายพันธุ์พืชโดยใช้อะไร อยู่ในมือเขาแล้วก็บางส่วนหลุดจากมือเขาไปอยู่ที่แปลงเล็กๆแล้วนะครับ ส่วนที่ใช้ในการขยายพันธุ์พืช คืออะไร ส่วนนั้นก็คือเนี่ยครับเล็กๆดำๆเนี่ยนะครับ มาภาพทางขวามือภาพบนขวามือ จากวิธีการที่ เขาทำแบบนี้ นะครับมันเป็นการขยายพันธุ์พืชโดยวิธีอะไร ส่วนที่ใช้ ก็คือไอ้เจ้าเนี่ยครับ ส่วนที่ใช้ในการขยายพันธุ์พืชคืออะไร นั่นคือแนวทางตอบคำถามนะครับ ภาพข้างล่างด้านซ้ายภาพนี้ครับ การขยายพันธุ์ตัวนี้ ที่มีกระเปาะหุ้มอยู่แบบนี้เขาเรียกว่าการขยายพันธุ์พืช โดยวิธีอะไร ส่วนที่ใช้ในการขยายพันธุ์พืชก็คือ นี่แหละครับ คือส่วนนี้เขาเรียกอะไร ภาพสุดท้ายขวามือด้านล่าง เป็นการขยายพันธุ์พืชโดยใช้วิธีอะไรเนี่ยนะครับ เป็นเปลือกไม้มีส่วนที่เรียกว่าตาอยู่ ไปเอามาจากต้นพันธุ์ดีนะครับเนี่ย เอามาติดกับต้นตอ ซึ่งกรีดไว้เป็นรูปตัวที แล้วก็จะเอาส่วนที่เป็นตามายัดใส่ตรงนี้เสร็จแล้วห่อหุ้มด้วยพลาสติกกันน้ำเข้า ส่วนที่ใช้ก็คือส่วนตาเนี่ยนะครับ นำมาติดเข้า แค่นี้นะครับ แบบฝึกหัดที่2ต่อมาครับ แบบฝึกหัดที่3คำชี้แจงให้นักเรียนทำเครื่องหมายถูกหน้าข้อความที่ถูกต้อง และทำเครื่องหมายกากบาทหน้าข้อความที่ผิดนะครับ ข้อ 1 ดอกไม้มักมีสีสันสวยงามเพื่อล่อแมลงให้มาตอมช่วยในการผสมเกสรถูกหรือผิด นักเรียนก็กากบาทลงไปนะครับ เอาละครับมีทั้งหมด 10 ข้อ นักเรียนของคุณครูก็ไปนั่งอ่านทบทวนและทำแบบฝึกหัดมาส่งคุณครูนะครับ ครูไปอย่างเร็วนะครับ เพราะว่าในมือของนักเรียนมีเอกสารอยู่แล้วนะครับ ขอผ่านนะครับ ไปดูแบบทดสอบหลังเรียนนะครับ หลังจากที่เราเรียน เนื้อหาสาระ วัฏจักรและการดำรงพันธุ์ของพืชจบลงแล้ว นักเรียนก็มาตรวจวัดตรวจสอบความรู้ความสามารถของตัวเองว่านักเรียนมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหน นะครับ ทำเสร็จแล้ว นำส่งคุณครูเสร็จแล้วคุณครูตรวจให้แล้วนักเรียนก็ไปเทียบคะแนนกันระหว่างแบบทดสอบก่อนเรียนกับแบบทดสอบหลังเรียน ดูว่านักเรียนมีการพัฒนาเพิ่มขึ้นมาไหมนะครับ ไปพบกับข้อที่1เลยครับ ข้อ 1 การที่วัฏจักรชีวิตของพืชสามารถดำเนินต่อไปได้เรื่อยๆทำให้เกิดผลดีต่อพืชอย่างไร ก็เจริญเติบโตได้ดี ขอไม่กลายพันธุ์คอไม่สูญพันธุ์งอไม่ตาย ข้อ 2 เลยนะครับ ข้อใดแสดงวัฏจักรชีวิตของต้นถั่วฝักยาวได้ถูกต้องกต้นถั่วฝักยาวเมล็ดแก่ดอกผล ต้นถั่วฝักยาว ขอต้นถั่วฝักยาวผลดอกเมล็ดแก่ ต้นถั่วฝักยาว คอต้นถั่วฝักยาวผลเมล็ดแก่ดอกต้นถั่วฝักยาว งอ ต้นถั่วฝักยาวดอกผล เมล็ดแก่ต้นถั่วฝักยาว เลือกคำตอบนะครับ มาดูข้อ 3 ครับกลีบดอกมีประโยชน์อย่างไรกสร้างเซลล์สืบพันธุ์ ขอชูเกสรเพศผู้และเพศเมีย ขอล่อแมลงเพื่อช่วยผสมเกสร งอช่วยในการสังเคราะห์ด้วยแสง เลือกคำตอบครับ ข้อ 4 เกสรเพศผู้ทำหน้าที่อะไร กสร้างเรณูขอสร้างเซลล์สืบโทษทีครับขอสร้างเซลล์ไข่ คอสร้างสีให้ดอกงอสร้างกลีบให้ดอก เลือกคำตอบครับ ข้อ 5 ครับการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศหมายถึงข้อใดก การผสมกันของเซลล์สืบพันธุ์ขอการถ่ายละอองเรณู คการปฏิสนธิง การตอนกิ่ง เลือกคำตอบครับ ข้อ 6 ข้อดีของการขยายพันธุ์พืชโดยใช้ส่วนต่างๆของพืชคือข้อใดก ต้นพืชแข็งแรง ขอกลายพันธุ์ได้ง่าย คอประหยัดค่าใช้จ่าย งอให้ผลตรงตามพันธุ์ ข้อ 7 ครับ จากภาพหมายเลข 1 และหมายเลข 3 หมายถึงอะไรตามลำดับกเกสรเพศเมียกลีบดอก ขอเกสรเพศเมียกลีบเลี้ยง คอเกสรเพศผู้กลีบดอกงอเกสรเพศผู้กลีบเลี้ยง เลือกคำตอบครับ ข้อ 8 จากภาพส่วนที่ทำหน้าที่ห่อหุ้มและป้องกันอันตรายให้ดอกอ่อนคือหมายเลขใดกหมายเลข 1 ขหมายเลข 2 คหมายเลข 3 งหมายเลข 4ข้อ 9 ครับนักเรียนการปฏิสนธิของพืชคืออะไรก การแพร่พันธุ์พืชโดยใช้เมล็ด ขกระบวนการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ คการถ่ายละอองเรณูโดยใช้แมลง งการผสมกันของละอองเรณูกับเซลล์ไข่ เลือกคำตอบครับ และข้อ 10 สุดท้ายครับ ข้อ 10 ดอกที่มีเกสรเพศเมียและเกสรเพศผู้อยู่ในดอกเดียวกันจะเป็นดอกประเภทใดกดอกไม่สมบูรณ์เพศ ขดอกสมบูรณ์เพศ ค ไม่ครบส่วน งครบส่วน ตอบครับ และแล้ว บทเรียน ออนไลน์สาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ในหัวข้อวัฏจักร และการดำรงพันธุ์ของพืช ก็ กำลังสิ้นสุดลงตรงนี้นะครับ ก็ขอขอบใจนักเรียนที่ ดูแลตัวเอง แล้วก็ช่วยทบทวนบทเรียนและทำแบบฝึกหัดส่งคุณครูให้เรียบร้อยนะครับ คุณครูก็ขอจบบทเรียนลงเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ